อ๋อโยสวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับช่อง Auto Sim Roblox อีกแล้วนะครับ วันนี้แล้วก็หายไปนานกับ map Doors นะครับ อันนี้ก็คือแบบไม่ได้เล่นมานานเลยนะ ตั้งแต่ สองคลิปล่าสุดนะตั้งแต่สองคลิปแรกเลยนะที่เพิ่งทำ YouTube ช่องนี้มานะ เล่นไปแค่2ครั้งเองนะ แล้วก็เลิกเลยนะ วันนี้ได้กลับมาเล่นครั้งอะ ก็วันนี้เหมือนจะมีอะไรอัปเดตนิดนึงอะเห็น อันนี้ไม่รู้นะมันอัปเดตหรือว่ามานานแล้วนะ มันสามารถเดินออกตรงนี้ได้ นี่ ตอนแรกผมเห็นคนแบบไปอยู่ข้างนอกไง ผมก็นึกว่าเป็นบั๊กนะที่ไหนได้ ออกตรงนี้ได้โอ้โห น่าจะเป็นอัปเดตใหม่มั้ง hotel นี่เขาออกได้ ก็ขออภัยนะที่หายไปนาน ก็ไม่มีอะไรมากครับ มีสองคำที่อยากจะบอกคือขี้เกียจ ทำนะ คือตอนแรกก็อัดวิดีโอไว้เยอะแล้วแหละ แต่ขี้เกียจตัดต่ออะ เลยไม่ได้อัด เลยไม่ได้ลง YouTube เท่าไหร่ โอเค เดี๋ยวเรามาเล่นกัน เดี๋ยวผมหาห้องที่มันมีคนเยอะๆหน่อย 4คนขึ้นไปแล้วที่เราจะเอา ไม่มีใครลงเลยอะ เราต้องลงเอง มาสิเร็ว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  โอ้ มีกี่คนเนี่ย ผมก็จำไม่ได้แล้วนะว่าตังค์ผมมีกี่บาท ลืม น่าจะมีเยอะ ฮะ ลงคนเดียวเนี่ยนะ ไม่เอา ไม่เอา ไม่ลงคนเดียว โอเคนะ เรื่องจากเมื่อกี้นะ ได้มีคนทรยศเรานะ ได้ออกไปแล้วทิ้งผมให้มาคนเดียว ผมก็ต้องเปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนใหม่ ครั้นี้ก็ได้มีคนมากับผมแล้วนะ มาเที่ยวกับผมนะ 4คนนะ เป๊ะเลย ผมก็ขอซื้อไฟเป็นขวดยาวิ่ง โอ้โห ยาวิ่งนี่สำคัญมากสำหรับผมนะ แต่สำหรับผมเอาเป็นไฟแช็ก ไฟแช็ก ไฟแช็กแล้วกันนะ เพราะว่าแบบไม่อยากเจอไอตัว ไอแคทอะไรนี่แหละนะ ว่าเราก็ต้องใช้ประหยัดประหยัดหน่อยนะ ซื้อมาแค่อันเดียวนะ เร็วสิเพื่อนมาเปิดสิเพื่อนเร็วๆ อันนี้มัน map Doors ก็มีอัปเดตใหม่มาด้วยนะ แต่ผมไม่รู้ว่าอัปเดตอะไรมั่ง เขาก็บอกว่ามีอัปเดตเรื่องรูปภาพนะ มั้ง อัปเดตเรื่องรูปภาพนะ รูปภาพมันเขาเพิ่มใหม่ด้วย มาครับ ต้องพอเขาไม่พูดมากกัน คือต้องใช้สมาธิฟังเสียง เก็บ ไม่มีอะไรเพื่อน ไม่มีตังค์ให้เก็บ เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนเปิดประตูไป เดี๋ยวผมจะเป็นคอยดูนะ เลข7 ผมจะเป็นคอยดูหมายเลขประตูฮะ เอาไว้ดู ช่วยเพื่อนหมายเลข8 แล้วก็หมายเลข9 เพื่อนเขาทรยศผมเลยอะ เซฟ ไม่ให้เก็บไหม ไม่มี เรามีไฟแช็กเพื่อน เรามีไฟแช็ก อ๋อเขามีแล้ว กูได้ยินนะไอ้สแคท แล้วไงวะ ไม่กลัวมึงด้วย เชี่ยไฟกระพริบวะ ไม่มีไอ้กระปอม สวัสดีครับไอ้เฮด ผมไม่ชอบไอ้ด่านที่ต้องวิ่งหนีซีกเลยอะ เกลียดมาก เกลียดได้ใช้คำว่าเกลียดได้เลยอะ ผมเห็นคนหนึ่งเว้ย ช่อง YouTube อะฝรั่งเขาใช้โพล เจอแล้วเพื่อน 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 กูเจอแล้วเพื่อน เขาใช้โปรตัวนี้ครับ ที่มันแบบ มันจะมีเป็นเส้นบอกว่าแบบ ว่าแบบ แบบพวกกุญแจ พวกประตูไหนที่ถูกต้องกับเขามันมีบอกเลย มันไม่รู้เขาเรียกว่าอะไร มันน่าจะเป็นโปรมั้ง ไม่รู้นะ มันจะเป็นเส้นๆสีบอกเลย ว่ากุญแจอยู่ตรงไหน คือง่ายๆบอก เปลี่ยนอีก ไหนวะ อยู่ไหนวะ อ๋อนี่ไง เพื่อนหายเป็น โอ้ เหลืออยู่กัน4คนเนี่ยนะ สงสัยไอ้คนเมื่อกี้มันขี้ป๊อตน่ะ <laughs> คือเขาคงเล่นไม่เป็นหรอกฮะ เชี่ยแล้ว 20 เนาะ ประตู 20 ประตู 20 เพื่อน เสียงอะไรวะ อ๋อตัวนี้ไง มึงนี่ก็มาบ่อยเนาะ ไอตัวนี้มึงก็มาบ่อยเนาะ กูเกลียดจะแอบนะเนี่ย โอ้ย ก็มา มันก็มาบ่อยเกิน ใช่ นรกก็จะมาถึงอีกแล้ว เพื่อน อ๋อไม่ใช่นรก โทษดีไป โชคดีนะ 21เอาเฮ้ย เอาเฮ้ย บักว่ะ มาแล้วพิน ประตูที่29เจอไอ สังหรณ์ไม่ค่อยดีนะเวลาเจอ ดวงตาตรงเนี้ย เกลียดมากไอ้ดวงตาตรงเนี้ย เมื่อไหร่ที่ดวงตามาไอ้ซิกมันก็จะมา ก็เปิดเร็วๆสิ กูเห็นนะเว้ยสคริปต์ เพื่อนกูไม่อยากวิ่งเลยว่ะ นั่นไงไอตัวซิก ไอตัวเซียกที่เป็นตัวยี่มาแล้วนะครับ พอเราไม่มี ยาวิ่งมันก็แบบ น่าเบื่อมาก โอ้ยเหี้ยมาอีกแล้วกู นั่นไงตายจนได้ ตายเพราะซีกรู้ว่าตายเพราะซีก นั่นไง ไม่อยากจะเกิดใหม่นะ เกิดใหม่แท้ อ๋อใช่ต้องใช้30 Robux อยากเกิดใหม่ดูเพื่อนผมก็ได้ อ๋อตายทั้งคู่เลยนะเนี่ย โอเคไม่เป็นไร อ๋อครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไปแล้วเด้อใช่ขอฝากนิดนึงนะทุกคลิปผมจะโปรโมทนะถ้า ไม่โปรโมทดีกว่า ไปละ